สวัสดีครับ วันนี้ขอมารีวิวรถ Suzuki Jimny คันนี้บ้างนะครับ คันนี้ขอนำเสนอเลยนะครับ ชุดกระจังหน้าที่ผม custom ตามโจทย์ของลูกค้านะครับ ก็คือว่า อันนี้ไม่มีกระจังหน้าเดิมสักคันเลย มีแต่กระจังหน้าแต่ง คืออันเนี้ยมันคือกระจังหน้าแต่งของแท้ศูนย์ญี่ปุ่นนะครับ ตัวเนี้ยตรงกลางเนี่ยเขาจะมีเป็นโลโก้ Suzuki ตัว S สีขาว แล้วเขาจะมีแป้นตัวนี้มานะครับ ทีเนี้ยอยากใส่ไอ้ตัวนี้มากเลย Suzuki ลายเซ็นตัวเนี้ย ทีเนี้ยมันใหญ่กว่าไอ้ตัวช่องตัวนี้นะครับ เนี่ยผมก็เลยต้องมา แกะออกพอแกะออกมันก็จะมีรอยก็ต้องสั่งสติกเกอร์เฉพาะของมันมาติด ที่พื้นมันนะครับ ให้มันดูเรียบๆแล้วก็มาแต่งร่องตรงนี้นะครับ ที่มันเกินออกมาให้มันพอดี ให้มันเกินออกมาพอดีก็หลายจุดอยู่ครับ ให้มันดูเต็มช่องพอดีแบบนี้ นี่ครับ ก็ เป็นคันแรก และคันเดียวในประเทศที่ทำ เพราะว่า ในญี่ปุ่นเขาทำกันอยู่นะครับ ก็ เจ้าของใจดีให้ลองแล้วก็ สำเร็จสวยงาม ปกติโลโก้ตัวนี้ก็จะไปใส่อยู่ในพวก กระจังของ APO ที่เขาจะมี แป้นมาให้จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีนะครับ กระจังตรงนี้มันไม่มีโลโก้มาให้เลย APO นี่ ตัวนี้เป็น White Edition White Edition ของเรานี่มาทำสีใหม่ นี่ครับสวยไหมครับคันนี้ APO ครบทั้งคันเลย ไม่ใช่ดิไม่ใช่ APO เป็นกระจัง APO ที่ว่าจับมือร่วมกับสำนักแดมนะครับ APO ร่วมกับแดมก็คือเป็น Little B Little B ตัวใหม่ล่าสุด Bongo White Edition แล้วเราก็มาทำสีกระจังสีกันชนใหม่ ให้เหมือนกับล้อ ทีเนี้ยตัวกระจังของเขาตัวเนี้ยหลายคนจะเคยเห็นว่ามันมีสีดำ เขาไม่มีโลโก้มานะครับนี้เราก็มาสั่งโลโก้ Suzuki Vintage เนี่ย มันเป็นของแท้ของ Suzuki รุ่นหนึ่ง ผมจำรุ่นไม่ได้น่าจะเป็นรถ Eco Car หรือรถ K Car อะไรนี่ครับเล็กๆมันเป็นลายเซ็นสวยๆแล้วญี่ปุ่นเขาแต่งกันเขาใส่กัน เราก็เลยเอามาติดโลโก้ตัวนี้กระจังหน้าตัวนี้เอาโลโก้ตัวนี้มาติด มันจะเป็นลายเซ็นสีเทาๆสวยดี ทีนี้ก็เลย เบื่อกระจังหน้านี้ละมันแพงเหลือเกินเอากระจังหน้าศูนย์ดีกว่าเพราะกระจังหน้าตัวเนี้ยแพงกว่ากระจังหน้าศูนย์แท้เนี่ยครึ่งหนึ่งเลย เพราะแพงเพราะอะไร มันเป็นเหล็ก กระจังหน้าเหล็กเนี่ยหาดูได้ ในโลกนี้ยากมาก ส่วนมากก็จะเป็นพลาสติกหมด เป็นพลาสติกหมดครับ ปองแปงปองแปงพลาสติก อันนี้ APO ทำมาเป็นเหล็ก วินเทจจริงๆของแท้ โคตรหนัก แต่ก็เท่ครับวินเทจ เป็นตะแกรง แต่งแล้วมันดูโอสคูลมันดูเก่าๆดี คันนี้ก็ ยังไม่เรียบร้อยยังติดรีวิวอยู่เพราะว่า ยังไม่เสร็จยัง หลายคนถามว่าไม่เสร็จเพราะอะไร อ่ะเราให้ดูว่า detail ของเราเนี่ย มันเยอะจริงๆคือ เนี่ยผมพ่นสีโป่งตัวนี้ใหม่นะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ไอ้คิ้วยางเนี่ยที่แกะออกมาเนี่ย แกะมาแล้วมันไม่สวยมัน กาวมันเป็น 3M ติดช่วยมา มันต้องเบิกใหม่แล้วติดใหม่ก็ให้มันสวยกว่า ก็เลยต้องสั่งไอ้คิ้วยางดำๆเนี่ยเส้นเนี้ยบางๆแค่เนี้ย ต้องสั่งเบิกญี่ปุ่นใหม่แล้วมันติด back order ผมรอมาเนี่ย 4-5 เดือนแล้วยังไม่ได้สักที ก็เลยยังไม่ส่งรถสักทีแล้ว เจ้าของรถเขาก็ทำไปเรื่อยๆแต่มันคาใจผมมากถ้าไม่เปลี่ยนจริงๆอันนี้มันก็สวยแล้วหลายคนก็บอกเออมันก็โอเคละ แต่สั่งไปแล้วนี่มันผมก็ต้องใส่ให้มันเนียนที่สุด แล้วเดี๋ยวก็ไป เคลือบสีนินดีสักชิดสักรอบหนึ่งเพราะว่า หูสีก็ขัดมาก็เครื่องปั่นหยาบๆก็เงาแต่เงาไม่ถูกใจผม เนี่ยดูจาก สีตรงนี้ก็ได้ ถ้าขัดสีดีๆเคลือบสีดีๆมันจะไม่เป็นรอยอย่างนี้ มันจะเนียนใสกว่านี้กิ๊กกว่านี้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวมี ชุดแหลกหลังคา APO สีสั่งมาสีขาว แต่ถ้าสีมันไม่ตรงก็เดี๋ยวมาทำใหม่ กลับมาดูคันนี้ต่อก็ มีช่วงล่างคัสโก กระจุกกระจิกข้างใน ไฟเลี้ยวหน้ากระจางก็เป็น LED ลมดำไฟแก้มก็ลมดำ เดี๋ยว ไหนๆแล้วก็เดี๋ยวไปหยิบ กุญแจมา เทสไฟให้ดูเลย นี่ครับไฟเป็น LED สีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ไม่ผิดกฎหมาย โอเค เรียบร้อยนะครับคันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถนะครับ